ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายด๊ำนกเขาใหญ่ ครับนี่ครับเจ้าสองยังเล่นเจ้าสองเป็นวันที่สามนะครับทริปสามวันหยุด สามวันสองคืนครับผม เจ้าสอง เล่นสองวันติดเอาดีครับเช้ายันเย็นยันมืดครับหกโมง แต่ไม่รู้ว่าวันที่สามนี่จะ ยังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับแต่เสียงเริ่ม เริ่มเสียงกระแทกนี่เริ่มอ่อยๆแล้วครับผม ขันทั้งวันครับผม เมื่อวานได้คนละแต้ม กับเจ้าฮาร์ดครับเจ้าฮาร์ดได้ของแปลกไปส่วนผม ได้ นก แต่ไม่น่าจะใช่ตัวหมายครับพอผมมานั่งฟังเสียงกล้องครับ มาเช็คเสียงกล้องซึ่งหมายตรงเนี้ยที่ผมมาเนี่ยเป็นนกขาลมครับ มีขัดมีหนุน ขาลมดีมากครับตอนที่สู้กับอีกสอง แต่ตัวที่ได้เนี่ย น่าจะเป็นตัวเมียครับ เพราะว่าจับตะเกียบดูแล้วมันห่างด้วย ก็เลยไม่ใช่ตัวหมายเลยด้วยครับ เดี๋ยวมาซ้ำตัวหมายจากเมื่อวานครับบอกเลยว่าขาลมนี่โอ้ยเด็ดครับ เสียดายครับ
ผิดตัว
ผิดตัวแล้วมาเจอหมายนี้มาเจอช่วงเย็นด้วยครับห้าโมง ช่วงเย็นห้าโมงกว่าแล้ว แล้วทีเนี้ย ไม่ได้ตัวผิดตัวเดี๋ยวต้องตามมาแก้มือครับต้องเอาให้ได้ครับหรือไม่งั้นอาจจะมีนก ตัวอื่นดีๆอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานมันเย็นแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนกเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาร่วมลุ้นกับนกตัวหมายคารมจัดตัวนี้ครับ ติดตามกันครับผม และแล้วไอ้สองก็เก็บตัวหมายขาลม จัดมาให้ครับผมขาลมดีมากครับ ตัวหมายจากเมื่อวานครับเอาไม่ได้ครับ วันนี้มาซ้ำเจ้าเช้าครับโอ้โหไอ้สอง ปักเท่านี้เอามาจนได้ครับโอ้โหตัวนี้สุดยอด เด็ดครับเด็ดโอ้โหเมื่อกี้ตีนกต่อด้วยครับเข้าไปเดินหน้าชาแล้วตีนกต่อเดี๋ยวเอาลงมาให้ชมครับผม นี่ครับทำเลของหมายนี้ตอนเช้าๆครับนี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศริม ตีนเขาครับนู่นครับ เช้าเช้า ไอ้สองเก็บมาอีกหนึ่งแต้มครับผมเด็ดๆครับ นี่ครับ มีเสียงนกป่าขันอยู่ข้างในอยู่นะครับลอยๆมาแต่กลางหุบเขาครับผม เด็ดๆอีกหนึ่งหมายครับ
นี่ครับมาดูตัวนกครับใกล้ๆครับผม
ตัวนี้รับรองดุจริงครับนกสายภูเขาเนี่ย
ก็ยังมีตัวคาลมอยู่ที่ป่าอีกหนึ่งตัวนะครับ
ของดีเยอะครับของดีเยอะ
โซนนี้โซนคาลมครับ อย่านะอย่านะ อย่าหักคอออกมาไม่ได้นะครับ
นี่
ของดีต้องค่อยๆออกนี่ดูตัวนกครับดูตัวนก อ่ะดูตัวนกใกล้ๆดีกว่า นี่ นี่ครับ
นี่ครับ แต้มที่ แต้มที่แปดสิบเจ็ดครับ นี่ครับอู้สร้อยคอสวยครับนกตัวใหญ่ๆ ตัวนี้การันตีความดุครับดูในคลิปมานี่ตีหน้าพะเนียดไอ้สองปักธรณีตีเอาตีเอาครับผม แม่ลุ้น เกาะโคนด้วยครับเกาะโคนลุ้นแทบหัวใจวาย เว้ย
หายใจไหม
ครับ
หายใจไหมตอนนั้น
โอ้โห สุดๆเดี๋ยวดูครับมีอะไรดีอีกวะ
<laughs>
แม่ แต่เด็ดครับรับรองเด็ด ดุจริง
เดี๋ยวมาดูตัวนกใกล้ๆครับเดี๋ยวมาดูตัวนกใกล้ๆดูสร้อยคอนะครับ
แม่ นี่ครับ
นะครับผมถ่ายให้ มีเสี้ยนสอนนะครับ ที่ผมบอกนะครับตัวนี้จะมีเสี้ยนสอนนะครับ เด็ดครับตัวนี้
เด็ดครับเด็ดลีลาดีครับ
ไม่รู้ว่ามีอะไรดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวเข้าไปตรวจครับ นี่ครับเสี้ยนสอข้างหลังด้วยครับ สุดนะครับตัวนี้
จัดมาของดีมาอีกหนึ่งแต้มครับผม คุ้มแล้วครับสามวันได้ตัวนี้ก็ยังคุ้มครับผม
กลับแล้วเนาะ
ฮะ
เอาคุ้มแล้วกลับเลย
เฮ้ยเล่นให้ยันบ่ายก่อนนะ
<laughs>
เออโอเคครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันหมายป่าภูเขาสูง แต้มต่อๆไปกันครับผมสวัสดีครับ